นะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นค่ะว่าทั้งสองประเทศมีความเข้าใจในสถานการณ์ทางการเมืองไทยที่เกิดขึ้นซึ่งคสช.กำลังเดินหน้าตามโรดแมพเพื่อให้มีประชาธิปไตยและการเลือกตั้งในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมกับเชิญชวนนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นร่วมลงทุนในประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนของญี่ปุ่นระหว่างการเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการโดยระบุว่าได้พบปะหารือร่วมกับภาครัฐและภาคธุรกิจของญี่ปุ่นหลายรายรวมถึงได้หารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ซึ่งไทยได้เน้นย้ำถึงความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างกันและความร่วมมือในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับประชาคมอาเซียนด้วยการสนับสนุนไทยให้เป็นตัวขับเคลื่อนการเจริญเติบโตในภูมิภาคโดยเฉพาะโครงการพัฒนาระบบราง และได้นำเสนอเรื่องการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดน สี่ ประเทศเพื่อเป็นการส่งเสริมโอกาสทางเศรษฐกิจ สำหรับสถานการณ์การเมืองของไทยนั้นพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าญี่ปุ่นเข้าใจและเชื่อมั่นพร้อมชี้แจงว่าไทยได้เดินหน้าสู่ระบอบประชาธิปไตยตามโรดแมพที่วางไว้ซึ่งการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรจะใช้เวลาอีกไม่นานและคาดว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งได้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมย้ำว่าคสช.เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งให้ประเทศไทยเดินก้าวไปข้างหน้ามีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและยั่งยืน สำนักงาน